เข้าชมในสนามแห่งนี้ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube เต้นลูกคุณมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด
ยกที่สองนะครับผู้ชมครับ
คู่แรกของการถ่ายทอดสด
ยกที่สองครับ
ของรายการศึก ช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับสัญจรประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามมวยเวทีมวยสอสลาชีพครับเป็นหน้าที่ของลาวสตาร์เกียรติธงยศครับหนึ่งร้อยสองปอนด์กางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาครับ
ดูวงในบ้างครับ
สภาเพชรสิงห์สมัยหรือว่าแหลมสิงห์เอ้ยแหลมเพชรสิงห์สมัยครับ หนึ่งร้อยสองปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับจอมบูจอมลงทุนอีกหนึ่งรายครับลาวสตาร์ฟอร์มหลังแพ้เด่นพิชิต แดนซิลจิวลี่แล้วมาชนะฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงขณะที่สภาเพชรสิงห์สมัยครับฟอร์มหลังชนะยูโรสอพงษ์อมร แล้วก็มาแพ้เมฆพยัคฆ์พอหอมกลิ่น นี่คือฟอร์มในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ความได้เปรียบคนชกอยู่ที่ลาวสตาร์ครับได้เปรียบอยู่ห้าต่อสี่ เกมบนเวทียกที่สองครับ ช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างวันเพื่อนไม่ได้มีวันเดียว วันเพื่อนมีได้ทุกวันครับขอไป
ถึงตัวแล้วครับลาวสตาร์ วงใน
เกมบนเวทียกที่สองครับ รูปร่างช่วงชกดูเสียเปรียบครับทางด้านลาวสตาร์แต่ว่าความตลดความแข็งแกร่งนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับจอมบุญจอมบูจอมลงทุนอีกหนึ่งรายครับ นี่ครับขณะที่สภาเพชรสิงห์สมัยครับ สไตล์ตั้งรับจับทางในอดีตที่ผ่านมาครับก็มีปราโมทสิงห์สมัยครับเมื่อประมาณสิบ ห้าปีที่แล้วครับ วันนี้รุ่นใหม่ครับเป็นทางด้านสภาเพชรสิงห์สมัย เกมจะจบอย่างไรจบแบบไหนครับมาติดตาม ยกที่สองครับขยับเดินเปิดเกมครับตามสไตล์ครับลาวสตาร์ นี่ครับถีบซ้ายเบรกไว้ก่อนครับสภาเพชร
ช่วงนาทีสุดท้าย
ขยับนี่ครับโดนถีบทำลายจังหวะไว้ครับโยกแล้วก็เดินต่อครับลาวสตาร์ แข้งขวายังไม่ถึงครับ รูปร่างดูว่าจะเสียเปรียบเล็กน้อยครับแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงครับลาวสตาร์ ยกที่สองเท่านั้น
สองนี้ใช้แรงเยอะแล้วครับ
เรียนย้ำกันให้ทราบครับแฟนๆที่เข้ามาภายในสนามมวยนี่ทุกคนล้วนปลอดภัยจาก เชื้อโควิด สิบเก้า ครับเพราะว่าก่อนเข้าสนามนี่ทำการตรวจ เอ ที เค ทุกท่านครับ ปลอดภัยหายห่วงครับ นี่ครับ แข้งซ้ายของถีบซ้ายเบรกไว้อีกทีครับ เดินต่อครับทางด้านลาวสตาร์ หมดยกที่สองครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ
ยังให้หอยหวานมวยเริ่มแข่งขัน
ตามต่อเกมบนที่ยกที่สามครับ
ชมรมมวยสยาม
นี่ครับเกมยังเหมือนเดิมครับลาวสตาร์เดินเปิดเกมเข้าหา ขอบคุณเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ตาช้างน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างวันเพื่อนมีได้ทุกวัน
มาเนี่ยโอ้โห โชว์ครับ
นี่ครับเดินเปิดเกมยกที่สามจิ้มหมัดขวาไปก่อนครับลาวสตาร์ นี่ครับหมัดขวาของเขาครับ โด่งดังมีชื่อเสียงเพราะว่าสไตล์การชกที่บูทรหดแบบนี้ครับลาวสตาร์ แต่ว่าจะเดินเข้าไปเข้าร่องแข้งของสภาเพชรหรือไม่ครับมาติดตาม
ต่อยเข้ามาใหม่ พยายามจะต่อยหมัดครับ สภาเพชรออกไว้ก่อน โอ้มีหมัดมาแจมมีหมัดมาเสริม
ขยับเดินเร็วขึ้นครับแข้งซ้ายมาสภาเพชร มีแข้งซ้ายสกัดการเดินของลาวสตาร์ครับ
วงในครับประกบ
จับในได้ตีได้ครับยัดเข่าขวาโดนบิดกระตุกลงไม่ลงแม่เอาลงจนได้ครับสภาเพชร ลาวสตาร์ไม่สนใจครับเดินต่อยัดเข่าซ้ายแข้งขวาเติมเข้าไป ขยับลงซ้ายลำตัวจับในได้ ตีได้ไหมครับ ตีได้หรือเปล่า ตีได้หรือไม่ครับแม่แต่ว่ายังไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับลาวสตาร์
ครับทำได้ ทำมาสะดุ้งเหมือนกันครับ
ขยับเดินเร็วขึ้นครับ เป้าหมายของเขาคือจับในตีครับนี่ครับโอ้ยโดนเกี่ยวล่างล้มลงไป
เหลี่ยมปักมั่นคว่ำลงไปครับลาวสตาร์
จับในแล้วยัดเข่าขวามา ขึ้นคอได้อีกครั้งครับเด้งเข่าขวาเด้งเข่าขวา โอ้ทำท่าจะยืนตัวแข็งเหมือนกันครับทางด้านสภาเพชร แม่ถ้ายืนนิ่งๆยืนเฉยๆนี่น่าคิดเหมือนกันครับลาวสตาร์เดินเปิดเกมรอขย้ำอยู่แล้วครับถีบซ้ายเบรกไว้ แข้งซ้ายมา ขยับเดินโยกไล่แขนแต่ว่ามีเชือกมาช่วยไว้ก่อนครับ
โอ้โห
หมุนออกข้างระวางแข้งขวาครับสภาเพชร จับในได้ขึ้นคอบิดกระตุก แล้วก็แม่แต่ว่าจังหวะสุดท้ายมีเชือกมาช่วยไว้ครับสภาเพชร
สู้กันมา ราคาวิทยา
ขยับเดินต่อครับโยกเข้าไปแข้งซ้ายมา
ตีขวาไป
จับในได้ลาวสตาร์ นี่ครับ เกมแรกเกมเปิดชนนี่สไตล์ถนัดของเขาครับ
ไม่สนก็
ถีบซ้ายเบรกไว้ก่อนครับขึ้นคอได้ครับสภาเพชรลากมาตีได้ไหมครับ บิดกระตุกหักนี่ครับนี่เกี่ยวแล้วก็เติมด้วยเข่าซ้ายครับแต่ว่าจังหวะมันยังไม่ชัดเจนครับลาวสตาร์ ยังเดินต่อครับยัดเข่าขวาเติมเข้าไปขวางหน้าเข่าขวามายัดมาโดนเนียบ ตีจะมาจะมาแต่ว่าจังหวะสุดท้ายโดนเกี่ยวล้มลงไปครับลาวสตาร์เดินต่อครับลวงซ้ายลำตัวรวบใต้ปีกขวางขึ้นคอ นี่ครับ เกี่ยวได้แต่ว่ามันมีเชือกมาช่วยไว้ครับทางด้านสภาเพชร
เกมเริ่มยกที่สาม
นี่ครับคอยหมุนออกข้างวนไปรอบๆครับ นี่โอ้ยลวงซ้ายลำตัวดอกนี้ทำได้ดีครับทำท่าใส่ดุ้งเหมือนกันครับทางด้านสภาเพชรหมดยกที่สามครับเราตามกันต่อครับโอ้โห ตามกันต่อเกมบนทียกที่สี่ครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างวันเพื่อนมีได้ทุกวันยกที่สี่ปล่อยตัวความได้เปรียบอยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่สามต่อสองแต่ว่าดูตอนนี้ครับลาวสตาร์ไม่สนใจครับนี่ครับไล่ต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเดินอัดเข้าไปเรื่อยครับ ขยับเดินเร็วขึ้นครับตรงนี้แข้งซ้ายของสภาเพชรคืนมาครับจับในได้ บรรยากาศเสียงเชียร์ของลาวสตาร์นี่รอเขาอยู่ครับขอแค่ให้ทำต่อเนื่องเท่านั้นครับ กรรมการแยกออกมาแล้วก็สับมือชกลาวสตาร์ก็ยังเดินเหมือนเดิมครับโดนแข้งซ้ายไปครับ ดูว่าจะ ยุบหรือไม่ครับแข้งซ้ายของสภาเพชรนี่ต้องถือว่าทำงานได้ดีทีเดียวครับวันนี้ นี่ครับหัวจิตหัวใจของลาวสตาร์ไม่ต้องพูดถึงครับ เขาพิสูจน์ให้เห็นหลายไฟแล้วนี่ครับอุ้ย จับนายได้ยุบไม่ยุบครับตีได้ไหม ตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนครับลากมากลางเวทีแล้วก็วิ่งเข้าใส่ครับลาวสตาร์ถีบขวา จังหวะนี้มันไม่ได้ครับขึ้นคอพยายามจะขวางหน้า เนี่ยลาวสตาร์ไม่ใช่เดินนะครับวิ่งเข้าใส่แล้วครับ จิ้มขวาลำตัว ดูว่าจะทำต่อเนื่องหรือไม่ครับขวางตีได้ไหมครับ จังหวะนี้เคลียร์เนี่ยพยายามจะเกี่ยวแต่ว่า มันยังไม่ลงครับรูปร่างช่วงชกของทางด้านสภาเพชรนี่ ใหญ่พอสมควรครับแต่ว่าลาวสตาร์ไม่สนครับเดินยัดเข่าขวาบิดกระตุก เด็ดเข่าซ้ายเติมเข้าไปขยมขยมแม่เริ่มได้ใจแล้วครับลาวสตาร์ นี่ครับแข้งซ้าย ขึ้นคอได้ครับแม่จังหวะนี้เตะแล้วพับกำแพงตั้งคาไว้ครับด้านสภาเพชร สร้างความอึดอัดใจให้ลาวสตาร์มากเพิ่มขึ้นครับแต่ว่าลาวสตาร์เองไม่สนครับ ยังไม่ละความพยายามไล่ต่อยขวาลำตัว ขวางหน้า จังหวะนี้ครับเหลี่ยมนี้แม่มีช่างกล้องบังครับขออภัยด้วยครับ
อ่าแยกแยกแยกต้องระวังแยกไม่ขาด ถึงตัวเลย
โอ้ บิดกระตุกหักลูกนี้ครับแม่ บรรยากาศในเวทีนี่รอแต่ว่านักมวยทำไม่ได้ครับราคารอแต่อาวุธไม่มาครับทางด้านลาวสตาร์
ทีมงานสั่งให้ต่อย โอ้ดูครับโอ้ วัดแล้วตีไม่ได้ แต่ว่าเป็นนี่ไม่ค่อยพักด้วยครับดูครับ
นี่ครับทำให้ทางด้านสภาเพชรชกสบายขึ้นครับยกที่สี่ปลายยก
ซ้าย สภาเพชรทีครับโอ้ลูกทีอย่างเดียว นี่ แล้วลูกที
โอ้
โดนถีบซ้ายถีบขวา
หมดยกที่สี่ครับจะพักให้น้ำก่อนครับ
หมดยกที่สี่ ชกมวยไทย
ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับแหมมาดูว่ายกนี้ครับ
เราสนองใจยาเสพติดครับ
ความได้เปรียบก่อนปล่อยตัวนี่อยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่ยี่สิบช่วงตัวเป็นอย่างน้อยครับ ยกที่ห้าครับขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างวันเพื่อนมีได้ทุกวัน
โอ้ดูจังหวะล็อกของสภาเพชรครับล็อกคออยู่เลย
นี่ครับโอ้
โอ้
ความพยายามนี่มีให้เต็มสิบครับทางด้านลาวสตาร์แต่ว่าวันนี้ครับเดินก็จริงครับแต่ว่าทำอะไรทางด้านสภาเพชรไม่ถนัดไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
ไอ เดินถีบตรงเข่า เนี่ย จับอยู่เลยครับลูกถีบลูกถีบของสภาเพชร
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับราคาแต่ราคารอแต่อาวุธไม่มาครับ
โอ้ นี่ครับเท อยู่ไว้ก่อนครับ
ก็ทำเต็มที่แล้วครับลาวสตาร์
ตอนนี้นี่ต้องอย่าลืมนะครับ วงในก็ต้องเน้นที่หมัดกับศอกครับเอาเข้ามามา แต่ความต่อเนื่องยังไม่มีครับทางด้านลาวสตาร์ พยายามจะชูกำปั้นให้ลาวสตาร์นะครับ จังหวะต่อยไม่มีนะครับเพราะว่าสภาเพชรไม่ให้โอกาสที่จะต่อยนะครับ โอ้ เข้ามาก็ถีบ
นี่ครับ
แต่สภาก็กอดครับ
บรรยากาศในเวทีก็เงียบแล้วครับ
แต่จังหวะมุดไปเมื่อสักครู่นี่หวาดเสียวครับ
แต่ว่า ลาวสตาร์เองก็ยังไม่ละความพยายามครับ
หัวของสภา แต่ดูครับจังหวะล็อกรัดกอดเอาไว้หมดครับไอ้ก็ สภาเพชรป้องตัวได้หมดครับ ไม่มีท้อแท้ครับและก็ไม่มีท้อถอยด้วยลาวสตาร์คนนี้ครับ
ช่วง
ก็เริ่ม
กลางยกสุดท้ายครับยกที่ห้า มีเลขกองรัวครับ
เริ่มเอาลงไปบ้างเหมือนกันครับดูฮะ หมดแล้วครับ
หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับและนี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยเราการชูมืออย่างเป็นทางการครับ
ยกสี่นี่
กรรมการรวบรวมคะแนนและการไปชูมือให้สภาเพชรศรีสมัยเอาชนะลาวสตาร์เกียรติธงยศไปแบบสนุกขาดลอยท้ายๆครับ